สวัสดีครับทุกคนผมมาทำพอเกมเมอร์ชแนลทีวีนะวันนี้มารีวิวการ์ดบัดดี้ไฟ รหัส s-bt01-1 เป็น ชุดเสริมของ Dragon World กับAncient ใช่ไหมไม่แน่ใจเท่าไหร่ฮะ โอเค Danger World ไม่ใช่ Ancient นะทุกคน อันนี้เพิ่งไปซื้อมา ก็ ผมแกะดูหลังกล่องแล้วแหละก็ ผมซื้อมา3กล่องนะ นี่ ออกตัวเนี้ยหมดเลย3ใบยังเกลือ แล้วคือคนที่ไม่เล่น Star Dragon World ยังเกลือเลย นี่อันนี้ก็คอร์สอีก เนี่ย ยังเกลือเลย เนี่ย3ใบ ยังเกลือขยะชัดๆคอสเนี่ย สำหรับคนที่ไม่เล่นนะมันจะคิดว่าเป็นขยะแต่ถ้าคนที่เล่นก็เก่งไป ดวงดี ก็มา รีวิวนะโอเค อันนี้เป็นลากลันทัวดราก้อน โซนิกโหมด ก็ได้อยู่เก่งอยู่เล่นกับสายกาก้า ตัวนี้ ลันเซน อ่านชื่อขนาดอย่างนั้นนะคนเทคก็ตามนี้ นี่ ดาร์กก็ชายเทคก็อ่านเอา วันนี้ข้ามนะ เป็นของสายเดนเจอร์ กาแกนทัวสวิชโหมดเอาไว้เปลี่ยน GEO อันนี้ กาโอ้ยกล้องไม่โฟกัส กาออราเคิล อันนี้เป็นไอเทมชื่อก็ตามนี้ทวนเทคก็ มันไม่โฟกัสอะ ประมาณนี้ เทคกับชื่อประมาณนี้ อันนี้เป็นของเดนเจอร์ปล่อย ข้ามนะครับผมไม่เล่นนะครับ กาแคท ตัวนี้เทคก็ ค่อนข้างสำคัญกับสายกากระดาเหมือนกัน กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว นี่ เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม ถ้าบนสนามเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ ได้รับช่องเกตและจั่วการ์ด1ใบ พื้นที่ชักจะไม่พอซะแล้วสิ ทำแบบนี้แล้วกัน แบบนี้จะง่ายกว่านะ จริงๆต้อง4กล่องแต่ว่างบไม่พอ Easy วิธีแก้ปัญหา อันนี้กราด็อก เทค เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม ถ้าบนสนามเรามีเผ่ามังกรเทพอยู่ในสนาม นำการ์ดใบบนสดเข้าช่องเกต2ใบ ตัวเล่นเกตแล้วก็นี่ ไม้ตายโกง ชินกายกันทัวร์พันเชอร์ จะทำละสามารถแลกการนี้ได้เมื่อมีพลังชีวิตต่ำผู้แข่งมีพลังชีวิตต่ำกว่า5หน่วย และไม่มี monster ในช่องกลาง และเรามี monster เผ่าดาบก็อยู่บนสนาม จ่าย2ยิง5ยังโกง แอนเชนข้ามนะ ให้ดูรูปเทค ดูการ์ดดูชื่อแล้วก็ดูเทคอย่างเดียว นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ดราก้อน ลายนี้ ขี้เกียจอ่านชื่อแล้วทุกคนดูอ่านแล้วกันนะ ใบนี้ Force Return เทคอ่านเอานะ กาแพรี่ เทคก็เหมือนเดิมอ่านเอา Danger เทคก็ชื่ออ่านเอา อันนี้ก็เหมือนกัน เทคก็ชื่อก็อ่านเอา อันนี้ถ้าสวนหมัดมั้ง อันนี้จะไม่ผิด เทคก็อ่านเอาเช่นกัน อันนี้ด้วย นี่ก็อ่านเอาเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็ไปอ่านเอาเอง <laughs> ก็ ใบนี้ ลิเซ กลาดากอน เทคอ่านเอา ใบนี้เทคมีไว้ถอดโซ่คนอื่น เอ้ย ถอดโซ่เราสิ เดี๋ยวนะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม หรือเมื่อการนี้โจมตี ลดถอดโซ่1ใบจากการ์ด สั่ง อ๋อ โซ่คู่แข่ง โซ่คู่แข่ง ขอโทษครับ ขอโทษ แล้วนี่ กราเบิร์ด บวกพลัง 2,000 แค่นั้นแหละ กราแบท เทคอ่านเอานะทุกคน กราเบก เทคก็เหมือนเดิมอ่านเอา อันนี้ดากอนิกกิมมัวก็มัน reprint อะช่างมัน ใบนี้ อ่านชื่ออ่านเทคเอา ดราก้อนบาเรีย ฟึบ เทคก็เหมือนเดิมอ่านเอา อันนี้ Danger World อ่านเอาเช่นกัน อ่านชื่อเอา เทคเอา Danger Danger เหมือนกัน นี่ก็ Danger นี่ก็ Danger อันนี้ไม้ตายของ Danger อันนี้คือใบที่อยากได้ที่เป็นสุ่มหลังกล่องแต่ไม่ออก บัดดี้แล อาร์ตตัวละคร หรือแม้แต่คำว่าชินที่เป็นลายเซ็นก็ไม่ออก อย่างเกลือ เอ้ย ลงปิดกล่อง ไม่มีเวอร์ กราแกนโทดราก้อนเบลสโหมด เก่ง ลง GEVO ได้คีความสามารถยกเลิกไม่ได้ เอ้ย ไม่สามารถยกเลิกการโจมตีได้ โกงโคตร ตัวนี้ผู้พิทักษ์แห่งดาบกา ไอเนอร์ เทคอ่านเอา ดาบมังกรเทพกราเบต แล้วก็แฟลก